สิบสาม สิบสี่ ห้า สิบหก
ก็เหยียบนะครับ
ค่อยๆอย่าไปพูดกับ นั่นน่ะนั่น
อ่า
ไม่ต้องได้ว่ายมั้ง น้ำมันไม่ลึก น้ำไม่ลึกหรอก
น้ำมันลึกน้ำมันลึก
โอ้มันตายแล้วเหรอ
เดี๋ยวมันเนี่ยนิ่งแล้วเฮ้ย
ยัง
มันนิ่งแล้วอ่ะพวกกลับ
มันอิดมันอิด
กลับไปแล้ว
มันลอยได้อยู่มันลอยได้อยู่
ถ่ายปอดมันหน่อยเด้อ
ขายปอดเลย
เห็นนกกระตกน้ำได้เนาะ
นั่นค่ะ ได้ไหมเย
เฮ้
้ชูหน่อยชูหน่อย ชูหน่อยชูหน่อยมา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 ช่วยมันแล้วๆ เอากระดาษกระดาษในรถมาเช็ดให้มันกัน มันก็ ช่วยนกช่วยช่วยชีวิตนกเห็นก็
ลูกนกล่ะ
ลูกนก ลูกมันหรือแม่มัน พุ่มกับ ลูกมันมาพุ่มกับระวังเศษแก้วนะ อืมเห็นไหมพุ่มกับใจดีนี่ โอ้ยสั่นงับนับนับนับเนี่ย
มันธรรมดา อยู่ตรงนั้น อ้อ
อ๋อย
ผู้ช่วยชีวิตนะ
โอ้โหสั่นเลยนั่น
โอ้
ผู้ช่วยชีวิตนะเนี่ย
เออ
สั่นเลยไหม
นี่คนนี้คนนี้ช่วยชีวิต เออฮีโร่ฮีโร่วันนี้ฮีโร่วันนี้ค่ะ ฮีโร่ยกนิ้วหน่อยเออ
โอ้โหสั่นเลยนั่น
โอ้
ก็เหยียบนะครับ
ค่อยๆอย่าไปพูดกับ นั่นน่ะนั่น
อ่า
ไม่ต้องได้ว่ายมั้ง น้ำมันไม่ลึก น้ำไม่ลึกหรอก
น้ำมันลึกน้ำมันลึก
โอ้มันตายแล้วเหรอ
เดี๋ยวมันเนี่ยนิ่งแล้วเฮ้ย
ยัง
มันนิ่งแล้วอ่ะพวกกลับ
มันอิดมันอิด
กลับไปแล้ว
มันลอยได้อยู่มันลอยได้อยู่
ถ่ายปอดมันหน่อยเด้อ
ขายปอดเลย
เป็นนกกระตกน้ำได้เนาะ
นั่นค่ะ ได้ไหมเย
เอ้
ชูหน่อยชูหน่อย ชูหน่อยชูหน่อยมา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 ช่วยมันเร็วๆ เอากระดาษกระดาษในรถมาเช็ดให้มันกัน แล้วก็ ช่วยนกช่วยช่วยชีวิตนกเห็นก็ ลูกนก ลูกมันหรือแม่มัน พุ่มกับ ลูกมันมาพุ่มกับระวังเศษแก้วนะ อืมเห็นไหมพุ่มกับใจดีนี่ โอ้ยสั่นงับนับนับนับเนี่ย
มันธรรมดา อยู่ตรงนั้น
โอ้ย
โอ้โหสั่นเลยนั่น
โอ้ ยกนิ้วหน่อยเออ
ผู้ช่วยชีวิตนะเนี่ย
เออ นี่นี่คนนี้คนนี้ช่วยชีวิต ฮีโร่ฮีโร่วันนี้ค่ะ ฮีโร่
หนุนนำนะคะช่วย
ใช่